สวัสดีครับ มาดูแปลงน้อยๆของพี่กบบ้างนะครับแปลงนี้ก็ ลง ทุเรียนไว้ นะครับกำลังทยอยลงไปเรื่อยๆนะฮะได้ประมาณสัก เกือบๆ50ต้นนะฮะ มีอีกล็อกหนึ่งก็กำลัง ทำโคกไว้แล้วนะครับ แต่นี้ก็คือเป็น จริงๆแล้วลงไปแล้วนะก็คือหมอนทองเนาะ นะฮะแล้วก็ ในแปลงนี้ก็จะมีการ ปลูก คุณนายแหวนเพชรนะครับ โอ้โหตอนนี้เสียง ลั่นเลยนะคนเขา โค่นยางนะครับ ไม่รู้โค่นยางจะปลูกทุเรียนหรือเปล่า นะแต่ถ้าโค่นยางปลูกยาง <laughs> ก็น่าคิดเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้นะครับเพื่อนๆครับก็นะ ดอกนะฮะผมจะพา <laughs> ผู้ชมมาดูนะครับดอกคุณนายแหวนเพชรนะฮะ มันสวยมากเลยครับมันคลุมดินนะพี่กบก็ใช้ใบพวกใบไม้นะครับใบไม้ต่างๆเนี่ย มาคลุมโคนนะครับแล้วก็เนี่ยมาดูนะฮะ อันนี้หมอนทองนะครับยอดเพิ่งมาเริ่มมาแล้วนะครับ นี่ ยอดเริ่มมาแล้ว นี่ฮะ นี่ครับ บรรยากาศ มาดูตรงนี้บ้างนะฮะ อันนี้อะไรนะฮะ อันนี้ก็เป็น ชะนีนะครับชะนีไข่ชะนีนะฮะ ก็แตกยอดเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ เนี่ยโคนก็เอาพวกใบไม้นะฮะเศษใบไม้เนี่ยเอา มาคลุมโคนไว้ คลุมไว้นะ เขาก็เริ่มตั้งหลักได้แล้วนะ อันนี้นะเอามาแซมเพิ่มนะมาเพิ่มก็เรียกว่า น่าจะ เอาตัวหลังมากกว่านะครับ ตัวแรกเนี่ย ใบไม่ค่อยจะดีนะอย่างนี้ก็ เดี๋ยวจะคงไม่เอาไว้นะครับแต่ว่าจะเอาตัวนี้เป็นหลักนะตัวนี้คือหนามดำโออิชินะครับ นี่ครับ ก็ ใช้ต้นเล็กเลยนะครับเพื่อนๆครับใช้ต้นเล็กๆเลยนะ ต้นใหญ่เนี่ยเป็นหมอนทองนะครับ ไม่ค่อยอยากจะปลูกแล้วฮะ โดยส่วนตัวแล้วพี่กบนะครับ ก็อยากจะเล่นพันธุ์เบานะเพราะว่าเรามีพื้นที่น้อยนะครับพื้นที่เราไม่เยอะ เราก็ปลูกเป็นพันธุ์เบาไป อันนี้บ้าง อันนี้มูซังคิงนะครับมูซังคิงนะฮะก็ มาเปลี่ยนหมอนทองออกไปนะ หมอนทองที่ปลูกมันไม่ดีนะครับต้น จริงๆแล้วนะคือ ผมว่า มันเลี้ยงยากกว่านะ จริงพวกนี้ <laughs> ปลูกง่ายกว่า นะมูซังคิงเนี่ยโอ้โหเนี่ยดูที่ตั้งหลักสวยใบสวยเลยนะครับกิ่งก้านสาขาเขาออกมาดีมากๆนะครับ อันนี้ต้นใหญ่นะก็ ซื้อต้นใหญ่มาปลูกนะครับแต่ว่า ก็คงต้องสละ เอาออกเหมือนกันนะครับหมอนทอง ตอนนี้ก็เอาตัวน้ำดำนะครับ มาลงแทนแล้วครับ คือตอนนี้ยังมีโอกาสเลือกนะครับยังมีโอกาส ในการเลือกที่จะ เอาอะไรดีนะครับก็ตัดสินใจอยู่นะครับมีโอกาสได้ตัดสินใจได้ดูตลาดดูแนวโน้มอะไรต่างๆ อันนี้ก็เลยประกบก็เอาน้ำดำโออิชินะครับ มาลงไว้ นะฮะแล้วก็มีน้ำดำที่ เอาต้นเล็กเลยตอนนี้เปลี่ยนใจนะฮะไม่เอาต้นใหญ่มาปลูกแล้วเพราะรู้ศึกษาแล้วครับ ยังไงต้นเล็กนะจะน่าจะดีกว่านะฮะแล้วถูกกว่าด้วยนะถูกตังกว่าด้วยนะครับแล้วต้นใหญ่ๆนะฮะผมไม่เอาแล้วนะครับให้ฟรีๆมาปลูกก็ไม่เอาแล้วนะต้นใหญ่นะครับอันนี้ซื้อมาตั้ง400นะ มาดูต้นนี้บ้างนะครับ อันนี้น้ำดำนะฮะ น้ำดำโออิชินะครับ ต้นนี้โอ้โหนี่เอามาซื้อเข้ามาก็แพงเหมือนกันนะครับ ตอนแรก ต้นรู้สึกว่าไม่ค่อยจะ ดูแล้ว หน่วยก้าน อะไรของเขาไม่ค่อยจะโตเท่าไหร่แต่พอมาสังเกตดูแล้วนะผมว่าน้ำดำเนี่ยเลี้ยงง่ายปลูกง่ายนะครับ เขาก็มียอดมีอะไรขึ้นมาให้เห็นนะ คือเขาทนนะผมว่านะครับน้ำดำเนี่ยน้ำดำโออิชินะครับทนมากๆ นะครับ ตรงนี้ก็ยังนะครับ ตัวต้นดอกยังไม่เต็มที่นะครับอันนี้ก็มีพวกใบไม้นะ ใบไม้ที่ได้มา ก็ไว้ สลับ วาง ตรงนี้ อันนี้นะฮะ ก็เหมือนกันฮะเพิ่งเอาน้ำดำมาลงนะครับ ก็ลงแบบ เจอแดดแรงๆนี้เลยฮะถ้าเขาอยู่ได้ก็รอดก็โอเคเลยนะฮะถ้าไม่รอดก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ไม่ นั่นเยอะนะฮะแต่ว่า ต้นคู่ที่อยู่ตรงนี้ครับ อันนี้คือสาลิกา ดูแล้วมันจะ ไม่ค่อยเข้าท่านะ ก็คงอาจจะต้องเอาออกแล้ว นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวต้องเลี้ยงตัวนี้ก่อนให้เขาโตก่อนอันนี้อาจจะเอาเป็นขาเป็นอะไรต่อไปนะครับ อันนี้อะไรครับอันนี้สาลิกานะครับต้นนี้ค่อยเข้าท่าหน่อยนะครับ ถ้าดูทรงเขา นะมียอดมีอะไรแตกมาแบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะ ก็ ดูเข้าไปก่อนนะครับ เขาจะไปได้แค่ไหนยังไงสาลิกานะเป็นทุเรียนสายพันธุ์ทางใต้นะครับ ก็มีไว้2ต้นเมื่อสักครู่ก็ต้นหนึ่งและต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะครับ ไม่แน่ใจว่า เพื่อนๆเคยเห็นไหมครับเคยทานไหมครับสาลิกาผมก็ไม่เคยนะครับ นะ ก็มีการเอาใบไม้คลุมนะครับ โคนเหมือนกันนะครับแล้วก็นี้ก็เวลาเหวี่ยงน้ำเหวี่ยงอะไรมานะฮะมันก็จะได้ ตรงนี้นะครับ เราก็เอาไว้ให้มันเรียกดักน้ำที่มัน เหวี่ยงมาแล้วก็เราก็จะได้น้ำที่เหลือก็เอามา ราดบริเวณโคนนะไปในตัวด้วยนะครับ อันนี้คือสาลิกานะครับ อ้าวอันนี้เนื้อทองมาอยู่ทำอะไรนี้ เนื้อทองมานอนตัวนี้คือหนามดำนะครับหนามดำโมชีอ๋ออันนี้ไม่ใช่มูซังคิงอันนี้มูซังคิงนะครับ ก็ ผมว่า ผมชอบเนื้อชอบรสชาติเขาอยู่นะครับ ก็เลยเอามาปลูกไว้สัก4ต้น5ต้นนะครับ ไม่เยอะนะฮะ ทีนี้ก็เดี๋ยวมาดูกบใช้น้ำ ของพี่กบต่อไปนะครับ บริเวณที่สวนนะครับ อันนี้ก็ น้ำเหลือไม่เยอะแล้วนะครับน้ำเหลือครึ่งหนึ่งนะครึ่งหนึ่งของบ่อนะครับแต่ก็โอเคน่าจะพอนะถ้าพูดถึง นะเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้บ้างนะฮะ ตรงนี้ลงนะ ก็เอาตัวต้นเก่าออกนะครับเอาต้นใหม่ใส่เข้าไปอันนี้คือมูซังคิงนะครับ นี่ฮะแตกยอดมาดีมากเลย มูซังคิงนะ ตอนนี้อยู่มีกล้วยหน่อยหนึ่งนะครับอ่ะทางนี้เป็นล็อกของกบชายน้ำยังไม่ตัดหญ้าเลยนะ หญ้ารกมากเลย นี่นะครับ ต้นที่เคยรีวิวอยู่เป็นประจำนะครับ โอ้นี่แตกยอดมาอีกแล้วนะครับยอดมาดีมาก นี่ฮะ แตกมาเรื่อยๆเลยนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ ต้นนี้เหมือนกัน เนี่ยเป็นไงบ้าง นะครับโอ้โหต้นเขาสูงนะฮะสูงเท่าคอแล้วนะครับถือว่าเขาสูงดีมากนะครับ ต้นนี้ นะโคนก็ ใหญ่นะครับ แล้วบริเวณนี้ก็คือปลูก คุณนายแหวนเพชรนะ เหมือนเดิมนะครับ มาดูต้นนี้บ้าง นี่ เขาก็โตดีนะฮะโตดีอยู่นะครับ กบชายน้ำ ทางนี้ อันนี้ต้นนี้นะโอ้โหเนี่ยเริ่มเห็นยอด กำลังมาอีกแล้วนะครับ มียอดมาอีกแล้ว ก็เมื่อก่อนหน้านั้นนะพี่กบเคยตัดตรงนี้เขามียอดมาตรงนี้แล้วตัดทิ้งไปนะแล้วก็ให้เขาอยู่ต้นเดียว นะพอเขาอยู่ต้นเดียวเขาก็เริ่มตั้งเป็นต้นประธานไปแล้วนะเมื่อก่อนเขาเป็นกิ่งนะฮะ ตรงนี้เป็นกิ่งนะครับ มันจะ มียอดอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ผมตัดออกนะครับมันก็เลยเป็นกิ่งกลายมาเป็นต้นแทนนะครับเพื่อนๆเนี่ยกลายมาเป็นต้นแทนเลย นะครับ จากกิ่งมาเป็นยอดแทนเลยนะครับ อันนี้คือเรารีบตัดเขา ก็ โอเคนะครับสูงประมาณหน้าอกแล้วครับ ก็ถือว่าโอเคนะฮะกบชายน้ำนะครับอายุ9เดือนนะครับ9เดือน อันนี้ นะมีต้นมะละกอด้วย ตรงที่มีต้นมะละกอนะต้นทุเรียนเราไม่ค่อยโตมากเท่าไหร่ นะ เนี่ย แต่ว่า ก็ศึกษาดูนะครับว่า เขาจะมีปัญหาอะไรมากไหมนะครับ แต่ก็ดูแล้วว่าเขาก็กำลังจะแตกยอดแล้วนะครับ อันนี้หมอนทองนะครับ หมอนทองเนี่ย เริ่มจะมียอดแล้วกิ่งข้างนะครับ แล้วก็อย่างที่ว่าแหละ ไม่ค่อยจะชอบเท่าไหร่นะครับก็อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นตัวอื่นแทนนะครับเอาพันธุ์ เรียกว่าอายุการเก็บเกี่ยวสั้นคือผมไม่เล่นนะไม่เล่น การเก็บเกี่ยวนานนะไม่เอาละนะครับเปลี่ยนใจนะครับมาเอาตัวที่อายุการเก็บเกี่ยวประมาณสัก90วันหรือ100วันก็พอ นะครับเพราะที่น้อยนะครับ ที่น้อยได้ เรียกว่า คือ เราก็ไม่ได้หวังส่งนอกนะฮะพูดง่ายๆเลยเราไม่ได้ทำทุเรียนหวังส่งนอกเลยนะ ปลูกน้อยๆนะฮะ ขายเองก็ได้นะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับการปลูกการดูแลยากด้วยซ้ำยากกว่าด้วยซ้ำไปนะครับแต่ถ้าเราขายเองนะฮะไม่ยากหรอกครับขายได้ตังค์ฮะ นะไปขายได้ตังค์เพิ่มภาระเพิ่มงานอีกหน่อยหนึ่งฮะแต่ว่าเรา ขายของเราเองฮะแล้วก็เราทำให้ดีเลยนะครับผมเองจากประสบการณ์ที่ ทำมานะครับผมว่าถ้าเรามีทุเรียนของเราเองครับ แล้วไม่มากนะสำหรับคนที่มีพื้นที่ไม่มากนะผมว่า นะครับ เบญจพรรณอายุสั้นๆ ปลูกแล้ว ขายเองนะครับทำการตลาดเองออนไลน์ก็ได้ นะออนไลน์ก็ได้เปิดหน้าร้านหรือขายในตลาดก็ได้ครับถ้าเป็นของเราเองครับ ไม่ใช่ปัญหาเลยครับทุเรียนเนี่ย มีที่ไหนนะใครมีก็ขายได้ถ้าของอร่อยถ้าของแก่ แล้วเราควบคุมคุณภาพเองได้อะ พี่กบยอมรับเลยนะว่าที่ทดลองทำมานะครับมีทั้ง โอเคนะครับของ FC ของเพื่อนๆ เจ้าที่ดีก็ดีมากเลยนะครับแต่ว่าเราไปเจอทุเรียนนะฮะที่ เราอาจจะไม่ได้เข้าไป ดูไปเห็นมากแล้วเราซื้อมาทำการตลาดเนี่ย เราจะเสียหายนะครับคือจะได้ของไม่ดีส่งให้ลูกค้าอะไรต่างๆเพราะนั้น ผมตั้งใจนะครับจะ ปลูกเนี่ยแล้วขายเองเลยแล้วเราต้องทำให้คุณภาพให้ดี ไม่เกิน100ต้นเนี่ยขายไม่ยาก ผมมั่นใจนะทุเรียนไม่เกิน100ต้นเนี่ยขายในเมืองไทยก็พอ นะครับไม่ต้องไปรอแข่งกันขายส่งนอกนะครับแล้วก็รอให้ทุเรียนมัน โดนลมโดนอะไรก่อนนะครับ ทำเยอะเกินไปก็ใช่ว่า จะดีนะครับจริงๆนะฮะไม่ใช่ว่านั่นนะเคยคิดว่าจะทำทุเรียนให้เยอะๆแต่ว่าพอมาดูแล้วครับ ถ้าคนมีพื้นที่ไม่เยอะครับผมว่า ปลูกไม่ต้องเยอะหรอกครับ50ต้น100ต้นเนี่ย แล้วก็ขายทุเรียนเองนะครับผมว่า ตลาดยังมีทางไปนะไปได้ นะครับ แล้วก็ นอกจาก ทำทุเรียนแล้วเราก็ทำอย่างอื่นได้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าโอ้โหรอแต่ทุเรียนอย่างเดียวนะเพื่อนๆยิ่งเรามีที่น้อยเราเอาเวลาไปทำอย่างอื่นได้นะครับ พี่กบเองมีที่น้อยครับ เอาเวลาไปทำอย่างอื่นได้ด้วยนะครับอยากจะทำอะไรทำได้เยอะแยะมากมายนะครับ จริงๆนะครับไม่ต้องรอนะครับ ยิ่งยุคออนไลน์ยุคเทคโนโลยี ที่มันดีแบบนี้นะครับขออย่างเดียวนะครับ ถ้าเรามีของดีครับของดีสำคัญแต่ถ้าของไม่ดีนะฮะเราเหนื่อยนะครับแต่ถ้าของเราเองเราคุมได้ครับ คุมคุณภาพได้ ตรงนี้สำคัญมากๆเลย นะครับ อย่างที่ผ่านมาพี่กบเจอทั้งปัญหาของดีและของไม่ดีนะครับ ที่ ได้ส่งให้เพื่อนๆมีทั้งของไม่ดีก็มีนะครับแต่ว่าผมก็รับผิดชอบนะครับ ที่ส่งให้แล้วไม่ได้ เท่าที่ควรนะครับไม่โดนใจนะครับก็รับผิดชอบแต่ถ้าเกิดว่า เรามีของเราเองอะ รับรองอะ กินยาวครับ นะฮะผมมั่นใจได้ว่าถ้าเรามีของดีส่งให้เพื่อนๆนะรับรองเรากินยาวเลย ตรงนี้สำคัญมากๆนะ มีบางส่วนนะที่ พี่กบนะไปรับมาเห็นแก่ว่าอยากช่วยเหลือเขานะครับชาวบ้าน แล้วก็ไปอุดหนุนเขามานะครับ เห็นว่าเป็นชาวบ้านที่ไหนได้เขาไม่ได้ ซื่อสัตย์กับเรานะครับเขาไม่ได้ซื่อสัตย์นะฮะกับเรานะพ่อค้าชาวสวนทุเรียนบางท่านนะอันนี้ต้องยกนะฮะเฉพาะบางท่านนะครับ เขาไม่ซื่อสัตย์แล้วเขาเอาของไม่ดีมาให้เรานะครับเราอุตส่าห์ ตั้งใจนะฮะ ไปอุดหนุนเขานะครับแล้วปรากฏว่าเป็นไงบ้าง ของที่ได้มานะครับ เราเองก็ประสบการณ์บางอย่างนะครับก็สอนเรานะก็ทำให้เรามีประสบการณ์นะเพื่อนครับ แต่วันนี้นะฮะเราจะไม่ ผิดพลาดอีกแล้วนะผิดพลาดไม่ได้นะครับบทเรียนทุกอย่างนะ ก็ สอนเรานะครับ แล้วเราต้องพัฒนาขึ้นนะผมเองก็ถือว่าผมมีบทเรียนนะฮะจากการที่เรา ตั้งหวังดีนะครับด้วยความหวังดีปรารถนาดีครับจากช่วยเหลือเกษตรกรนะฮะ แต่เราไม่โทษว่าเป็นใครยังไงนะก็คือเราเก็บไว้ในใจในส่วนนั้นแต่ส่วนของผมนะครับก็โดนนิดหน่อยนะครับไม่เยอะนะครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับ สำหรับคนที่ ติดตามพี่กบแล้วนะครับอาจจะได้ทุเรียนไม่ค่อยดีนะครับแต่ทุเรียนของพี่หานพี่ต้อยนะครับที่ผมไปเอามาเนี่ยดีมากนะครับสุดยอดมากเลยทุกคนบอกว่าอร่อยมากๆนะครับแต่ว่าชาวสวนทุเรียนที่ ผมไม่ได้ไปทำสื่อแต่ว่า เราก็ พอรู้จักเนาะ อยากจะช่วยเหลือเขา ปรากฏว่าเขาดัน เอาของไม่ดีมาให้เรานะครับ อันนี้ก็ต้องขออภัยนะฮะคนที่ได้ทานทุเรียนพี่กบ ที่พี่กบส่งให้นะครับ แต่ว่าผมรับผิดชอบนะ นะมีหลายท่าน ก็ยินดีคืนเงินไปนะครับ ส่วนบางท่านก็ขอเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนใหม่ก็ไม่เป็นไรนะก็ยินดีนะครับ ไม่มีปัญหาสำหรับพี่กบนะครับ ก็วันนี้ก็เลย เอาตรงนี้มาเป็นบทเรียนนะครับ แล้วก็เล่าสู่ให้เพื่อนๆฟังด้วยนะครับ จริงๆไม่ต้องกลัวเรามีทุเรียน จำนวนไม่เยอะนะฮะทุเรียนประมาณสัก50หรือ60ต้นอะไรเงี้ยผมว่านะฮะไม่ต้องกลัวเลยครับ เรา ลองดูนะฮะเริ่มทำสื่อเริ่มสร้างตัวตนนะครับตั้งแต่วันปลูกเลยครับ พอถึงวันหนึ่งแล้วครับ ผลผลิตออกมาก็พอดีเลยนะครับใครๆก็รู้ว่าเพื่อนๆมีทุเรียนนะครับแล้วก็ขายทุเรียนของเพื่อนๆเองนะครับไม่ต้องรอนะครับไม่ต้องรอ ให้ลงมากำหนดราคา ไม่ต้องรอ ดินฟ้าอากาศนะครับบางอย่างบางสายพันธุ์นะกว่าจะเก็บได้ก็นะฮะเจอลมเจอฝนไปก่อนเจอพายุไปก่อน ก็เก็บไม่ได้เสียหายนะครับนั้นเราเลือกเอาครับถ้าจำนวนเรามีพื้นที่ไม่เยอะนะ แรงงานเราน้อยไม่ต้องรอเลยครับ นะฮะเราเลือกเอาสายพันธุ์ที่ทำตลาด ได้ไวกว่านะครับ พี่กบเองทานทุเรียนไม่มีทุเรียนนะแต่ทานทุเรียนทุกวันนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามันมีทุเรียนสายพันธุ์เบาครับจำหน่ายมาตั้งก่อนหน้านั้นก่อนหมอนทองออกมาเป็นเดือนแล้วครับ เราทานทุเรียนมาจน เขาเรียกว่า บางครั้ง จน เฉยๆแล้วครับเพราะฉะนั้นเวลา ทุเรียนหนักเข้ามาอย่างหมอนทองออกมาเนี่ยไม่อยากกินแล้วครับไม่ได้คิดอยากจะกินอะไรแล้วเพราะว่า เราทานมาเยอะแล้วนะครับ ดังนั้นนะฮะอันนี้ก็คือเป็นแนวทางหนึ่งนะเป็นแนวคิดอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนที่มีพื้นที่ไม่เยอะแล้วปลูกอะไรดีนะครับ แล้วก็คิดที่ว่า ทำพอตัวนะฮะอย่าทำเกินตัวอันนี้สำคัญมากๆเลยนะฮะถ้าทำเกินตัวเหนื่อยนะครับสุดท้ายหาเงินมานะฮะ ก็ ป่วยแล้วก็ มาดูแลสุขภาพบั้นปลายมันก็ไม่มีความสุขนะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นแนวคิดเนาะซึ่งแต่ละคนก็คิดแตกต่างกันไปนะไม่ผิดไม่ถูกเนาะอันนี้ส่วนพี่กบก็มองแบบนี้นะครับว่า เราไม่ เขาเรียกว่า <laughs> ไม่ประมาทแต่ก็เราก็ไม่ ละโมบโลภมากอะไรนะครับ พอดีพอเพียง พอประมาณอันนี้สำคัญมากๆเลยความสุข มันจะเกิดขึ้นทันทีเลยแต่ถ้าเราไม่พอนะ ทุกข์ตลอดนะผมเชื่อว่านะต่อให้มีมากมายเท่าไหร่ถ้าไม่รู้จักพอนะ ก็ถือว่าไม่มีมันเหมือนไม่มีฮะมีเยอะแต่ไม่พอมันเห็นคนรวยมหาเศรษฐีบางคน ก็ไม่ใช่มีความสุขเลยครับ นะ บางคนนะมีปัญหาอีกเยอะแยะมากมายเลยนะฮะเข้าคุกเข้าตาราง เพราะอะไรครับเพราะไม่พอเนี่ยแหละนะครับ นะครับผู้มีอำนาจนะฮะทั้งหลายเลยนะฮะ เพราะคำว่าไม่พอไอ้คำไม่พอเนี่ยทำให้เกิดการเบียดเบียนกัน เนาะอันนี้สำคัญมากๆเลย เอาทุกอย่างนะฮะเอารัดเอาเปรียบเอาทุกอย่างอะไรก็ได้นะครับ ขอให้ได้ก่อน อันนี้ก็ จะเป็นเรื่องราวที่ในส่วนพี่กบเองนะ ก็ ลดสิ่งเหล่านี้ลงครับ นะครับค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วความสุข ในส่วนตัวเนี่ยแบบนี้ถือว่าเป็นความสุขที่สุดแล้วครับ เนาะอันนี้ก็เป็นวิธีการ อยู่อย่างมีความสุขเนาะ ก็แต่ละคนมีรูปแบบไม่เหมือนกันนะครับ ก็ทำไปแต่ถ้าแนวคิดของพี่กบนะมีประโยชน์กับใครบ้างเนี่ยก็ ขอแบ่งปันกันนะครับ วันนี้ขอยุติคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ อันนี้อีกล็อกหนึ่งนะฮะกำลังที่จะ ทำทุเรียนนะแปลงใหม่นะครับ ก็วันนี้ขอนะฮะส่งกำลังใจให้เพื่อนๆที่ยังไม่ตัดทุเรียนนะฮะขอให้ได้ราคานะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ